สวัสดีครับมาพบกับผม ช่อง mienh Chanel นะครับ วันนี้เราจะมาดัก หนู มันมีหลายลักษณะเนาะหนู ไอ้ที่ผมดัก เห็นร่องรอยตอนนี้ก็คือหนูพุก จะสังเกตจากเวลามันกินมันจะกัดลำต้น ถ้าเป็นกินบนยอด แสดงว่าเป็นหนูตัวเล็ก พวกหนู หนูท้องขาวหนูหวาย อ่านี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูอ่า นี่ครับรอยหนูพุก นี่ฮะรอยกำลังใหม่ๆเลย อ่ามันกิน อ่ามันกินต้นข้าวโพด อ่าเดี๋ยวเราจะดัก ดักจุดนี้ ใหม่มากครับนี่ แสดงว่าเมื่อคืนนะครับ น่าจะตัวใหญ่ ดูจากลักษณะการกัด เห็นไหมครับ ถ้าตัวยิ่งใหญ่มันจะกัดยิ่งสูง เพราะเวลามันยืดตัวมันจะยืดได้สูงครับ แสดงว่าจากโคนถึง ประมาณนี้น่าจะตัวใหญ่ เดี๋ยวเราลองดัก จุดนี้ดู ผมจะวางไว้จุดนี้นะครับ นี่ครับลักษณะมันกิน ฟัน มันจะกัดลำต้นลงมาแล้วก็กินเลย นี่ครับผมจะวางจุดนี้อีกหนึ่งจุด เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราหา หารอยมันไปเรื่อยๆ นี่ครับ หนูพุกลักษณะหนูพุกจากกัดกัดลำต้น จะลากมากินทั้งทั้งลำต้นนะครับตอนนี้ผมกำลังวาง กับดักหน้าจุดนี้เลย ครับเมื่อคืนเราทำการดัก หนูไว้นะครับโดยใช้เหล็กหนีบ ผมดักไว้แปดหลังเช้านี้เราจะมาดูว่า มันจะได้สักกี่ตัว ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่าได้แล้วครับตัวแรกของวันนี้
Yeah!
นี่ครับ เหยื่อเป็น ข้าวโพดแห้ง อันนี้เป็น หนูท้องขาว ตัวไม่ใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูอีกเจ็ดหลัง ครับเดี๋ยวเราจะมาดูหลังที่สองกันครับ เรียบร้อยครับ หนูท้องขาว ตัวนี้รู้สึกจะกำลังใหม่ๆเลยนะครับ โอเคตอนนี้เรา สองหลัง สองหลังยังไม่พลาดครับสองหลัง ยังเหลืออีกหกครับเดี๋ยวเรามาดูดู อันนี้จะเป็นป่าข้าวโพดนะครับ ดักไว้ไหนเอ่ย ลืมที่ซะงั้น อ่าลุ้นกันดูลุ้นกันดู โอ้โหพลาดครับเสียดายครับ
No, no.
นี่ครับ โอ้โหพลาดครับ กับดักทำงานละ แต่มันพลาด ตัวนี้ความหวังเลยนะครับตัวนี้เป็นหนูพุก นะดูจากลักษณะร่องรอยการกินของหนูพุก ตัวนี้เป็นหนูใหญ่ แต่ดันพลาดซะนี่ เสียดายครับ โอ้โห ดูรอยมันแทะแสดงว่าเขี้ยวใหญ่ เขี้ยวใหญ่ก็คือตัวใหญ่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายังมีลุ้นอีก ค่อนข้างรกครับ หลังนี้ดูซิ หลังนี้ก็หนูพุก นี่ครับได้แล้วหนูตัวใหญ่
Okay.
นี่ครับดูจากลักษณะการกินของหนูพุก นี่ครับ อ่ามันจะ กัดกินเป็นต้นๆเลยนะครับ เขี้ยวมันใหญ่แล้วเวลามันกินมันจะ ค่อนข้างหยาบ สังเกตได้ครับ นี่ โอ้โหใหญ่มากครับ นี่ครับหนูพุกของเรา อ่ะตัวเมื่อกี้พลาดครับตัวเมื่อกี้พลาด แต่ตัวนี้ไม่พลาดตัวนี้ หนูพุก หนูพุกนี่ครับหนูพุกจะท้องไม่ขาวนะครับ แล้วก็ขนมันจะ ขนมันจะหนาแล้วก็หยาบมาก หางใหญ่หางยาวเลยครับ นี่ครับ โอ้โหได้มาตัวแรก ไอตัวเมื่อกี้ พลาดตัวนี้ไม่พลาด ผมเองก็จำไม่ค่อยได้ละวางไว้ไหนมั่ง ค่อนข้างรกหน่อยครับ ตัวนี้ก็พลาดครับอ่าเสียดายครับ ตัวนี้ก็หนูใหญ่ พลาดซะแล้ว นี่ครับ ร่องรอย ร่องรอยมันกินฮะมันจะกัดเป็นต้นๆเลย นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ พลาดซะแล้ว ไม่เป็นไรเรายังเหลือลุ้นอีกสาม อยู่ไหนเอ่ย ว้า เซ็งเลยครับ พลาดอีกจนได้ โอ้โหมันกัดเชือกขาดเลยครับ นี่ครับ เอ่อเมื่อคืนเอ่อเมื่อคืนผมผูกไว้อย่างดี พลาด นี่ครับโอ้เชือก เชือกโดนกัดซะแล้ว มันแก้แค้น ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ยังมีอีกสองไหม ยังมีอีกสองหลัง ครับก็ครบแปดหลังละ สรุปว่าได้แค่สามตัวก็ ก็โอเคครับ เพราะว่าเราต้องเหลือไว้สืบพันธุ์บ้าง <laughs> ครับสามตัวครับได้หนูพุกมาตัว แปดหลัง ครับก็ขอบคุณท้ายคลิปด้วยครับ